เคยคิดกันไหมครับว่าไอ้เจ้าอากาศที่เรามองไม่เห็นเนี่ย มันจะไปขับเคลื่อนเครื่องจักรหนักๆ ได้ยังไง ฟังดูเหมือนเวทมนต์เลยเนอะ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยมันคือวิทยาศาสตร์ล้วนๆ เลยครับ เป็นวิทยาศาสตร์สุดทึ่งที่อยู่รอบตัวเราตลอดเวลา
ใช่ครับ คำถามก็คือ สิ่งที่เบาหวิวอย่างอากาศเนี่ยนะ จะให้พลังงานกับโรงงานได้ทั้งโรง เอาล่ะ เราจะมาไขปริศนานี้กันครับ ว่าอากาศธรรมดาธรรมดาที่เราหายใจกันอยู่นี่แหละ มันกลายร่างเป็นพลังงานมหาศาลไปได้ยังไง
โอเคครับ มาเริ่มกันเลย หัวใจของเทคโนโลยีนี้เนี่ยเขาเรียกกันว่า pneumatics พูดแบบบ้านๆ เลยนะ ก็คือศิลปะของการใช้พลังจากลมอัดนั่นแหละครับคำว่า PNUMA เนี่ยมันมาจากภาษากรีกโบราณเลยนะ แปลว่าลม หรือลมหายใจ โห ซึ่งมันก็เป๊ะมากเลยนะ เพราะมันคือการเอาลมหายใจเนี่ยแหละ ไปเป่าชีวิตให้กับเครื่องจักรกล ทีนี้การเดินทางของอากาศมันเริ่มต้นยังไง ก็คือก่อนที่เราจะเอาพลังงานไปใช้ได้เนี่ย แน่นอนเราก็ต้องสร้างมันขึ้นมาก่อนถูกไหมครับ ในโลกของ pneumatics เนี่ย การสร้างพลังงานก็คือการบีบอากาศเข้าไปครับ บีบให้มันแน่นที่สุดเท่าที่จะทำได้ และนี่ก็คือพระเอกของงานนี้เลยครับ คอมเพรสเซอร์หรือเครื่องอัดอากาศ หน้าที่ของมันเนี่ยก็เหมือนปอดเหล็กยักษ์เลยครับ คือมันจะสูดอากาศรอบๆ ตัวเราเข้าไป แล้วก็อัดอัดเข้าไปในพื้นที่ที่เล็กลงเล็กลง เพื่อสร้างแรงดันมหาศาลให้กับอากาศก้อนนั้น แล้วที่มันเจ๋งก็คือ วิธีการอัดอากาศเนี่ยมันมีหลายแบบมากเลยนะ อย่างภาพซ้ายที่เราเห็นกันอยู่นี่คือแบบลูกสูบ อารมณ์จะคล้ายๆ เครื่องยนต์ในรถเลยครับ คือมีลูกสูบเคลื่อนที่ขึ้นลงขึ้นลง เพื่อบีบอัดอากาศ ส่วนทางขวาเนี่ยโอ้โห คนละเรื่องเลย อันนี้เป็นแบบใบพัดหมุนครับ ใช้การหมุนด้วยความเร็วสูงมากๆ เพื่อดักจับแล้วก็เหวี่ยงอากาศให้มันอัดแน่นเข้ามา เห็นไหมคะว่าเป้าหมายเดียวกัน แต่ใช้วิธีทางวิศวกรรมที่ต่างกันสุดขั้วเลย
ยังไม่หมดแค่นั้นนะ ยังมีอีกแบบที่นิยมกันมาก ก็คือแบบสกรู ลองดูสิครับ มันจะมีสกรูเกลียวสองตัวที่หมุนขบกันพอดีเป๊ะ หลักการคือมันจะค่อยๆ ดึงอากาศเข้ามา แล้วก็บีบบีบบีบไปข้างหน้าเรื่อยๆ อย่างต่อเนื่องเลย ผลที่ได้ก็คือ แรงดันที่นิ่งและสม่ำเสมอ แถมยังทรงพลังสุดๆ ด้วย
เอ๊ะ แล้วไอ้การบีบบีบอัดอัดเนี่ยมันสร้างพลังงานขึ้นมาได้ยังไง คำตอบมันง่ายมากเลยครับ อยู่ในหลักฟิสิกส์พื้นฐานที่เราเรียกกันว่ากฎของบอยล์ หลักการก็คือ ยิ่งเราบีบอากาศให้อยู่ในพื้นที่ที่เล็กลงเท่าไหร่ โมเลกุลอากาศข้างในมันก็จะวิ่งชนกันวุ่นวายมากขึ้นเท่านั้น แล้วพอชนกันเยอะๆ แรงดันมันก็สูงขึ้นปรี๊ดเลย มันก็เหมือนเราอัดพลังงานเข้าไปเก็บไว้ในก้อนอากาศนั่นแหละครับ โอเค ตอนนี้เรามีพลังงานดิบที่อัดแน่นจนพร้อมจะระเบิดออกมาแล้ว ขั้นตอนต่อไปที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการควบคุมครับ เพราะพลังงานเฉยๆเนี่ยมันไร้ประโยชน์นะ เราต้องทำให้มันเชื่อง แล้วก็บังคับทิศทางให้มันไปในที่ที่เราอยากให้ไป อุปกรณ์ชิ้นนี้แหละครับ คือตัวควบคุม เรียกว่า regulator หน้าที่ของมันก็คือทำตัวเหมือนก๊อกน้ำดีๆ นี่เองครับ ลองนึกภาพตามนะ ต่อให้แรงดันในถังเก็บลมมันจะสูงปรี๊ดแค่ไหนก็ตาม regulator นี่แหละจะคอยปล่อยลมออกมา ด้วยแรงดันที่พอดีพอดี และคงที่ตลอดเวลา เป๊ะมาก แต่เดี๋ยวก่อน เรากำลังพูดถึงแรงดันมหาศาลที่ถูกขังไว้นะครับ แล้วถ้าเกิดมันผิดพลาดล่ะ ถ้าแรงดันมันสูงเกินไปจะเกิดอะไรขึ้น ตรงนี้แหละครับที่เรื่องความปลอดภัยต้องมาก่อนเลย และนี่ก็คือฮีโร่ของเรา วาล์วนิรภัย หรือ Safety Valve เจ้าตัวนี้มันฉลาดมากนะครับ ถ้ามันตรวจจับได้ว่าแรงดันในระบบมันสูงเกินค่าที่ตั้งไว้เมื่อไหร่ ปุ๊บ มันจะเปิดตัวเองออกทันทีเลย เพื่อระบายลมส่วนเกินทิ้งไป แค่นี้ก็ช่วยป้องกันไม่ให้ระบบพัง หรือเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงได้แล้วครับสำคัญสุดๆ เอาล่ะ เราสร้างพลังงานได้แล้ว ควบคุมมันได้แล้ว ทีนี้ก็มาถึงส่วนที่สนุกที่สุดกันดีกว่า ก็คือการเอาลมอัดไปใช้งานจริง มาดูกันครับว่าอากาศที่เรามองไม่เห็นเนี่ย มันจะแปลงร่างเป็นแรงจริง ๆ ได้ยังไง ภาพนี้คือหัวใจของมันเลยครับ ง่ายมากๆ ลมอัดจะถูกปั๊มเข้าไปในกระบอกสูบ แล้วแรงดันของลมเนี่ย ก็จะไปดันลูกสูบให้เคลื่อนที่ ฟึบ แค่นี้เองครับ นี่แหละ คือวินาทีที่พลังงานที่มองไม่เห็นของอากาศ ถูกเปลี่ยนให้เป็นการเคลื่อนที่จริง ๆ ที่เราจับต้องได้ จะเอาไปยกของ ดันของ หรือจับชิ้นงานอะไรก็ได้หมดเลย และที่ต้องบอกเลยก็คือมันเร็วมาก กระบอกสูบนิวแมติกส์แบบพิเศษบางรุ่นนะ สามารถเคลื่อนที่ได้เร็วถึง 10 เมตรต่อวินาที 10 เมตรต่อวินาทีนะครับ คือมันเร็วจนตาเรามองแทบไม่ทันเลยนะ ซึ่งแน่นอนว่ามันเหมาะสุดๆ กับงานในสายการผลิตที่แข่งกับเวลา พอฟังมาถึงตรงนี้ หลายคนอาจจะเริ่มคิดว่า เอ๊ะแล้วทำไมต้องเป็น Pneumatics ล่ะ ระบบไฮดรอลิกส์ที่ใช้น้ำมันก็มี มอเตอร์ไฟฟ้าก็มี คำตอบก็คือ ทุกอย่างมันมีข้อดีข้อเสียของมันครับ มันคือการเลือกเครื่องมือให้เหมาะกับงาน เรามาดูข้อดีข้อเสียของมันกันแบบชัดๆ เลย เริ่มจากข้อดีก่อนนะ ข้อแรกเลยคือมันเร็วและตอบสนองไวมาก 2 คือสะอาดสุดๆ เพราะมันใช้แค่ลมไง ไม่ต้องกลัวน้ำมันรั่วเลอะเทอะ และ 3 ที่สำคัญมากคือมันปลอดภัยครับ ในพื้นที่ที่เสี่ยงระเบิดหรือติดไฟเนี่ยใช้ได้สบายเลย แต่มันก็มีข้อเสียเหมือนกันนะ อย่างแรกเลยคือเสียงดังครับ เวลาปล่อยลมทิ้งนี่ดังฟู่เลย 2 คือถ้าอากาศมีความชื้น มันก็อาจจะทำให้ระบบเป็นสนิมได้ และข้อเสียสำคัญอีกอย่างก็คือเพราะว่าอากาศมันยุบตัวได้นะครับ การจะควบคุมตำแหน่งให้มันแม่นยำเป๊ะๆแบบมิลลิเมตรต่อมิลลิเมตรเนี่ย มันจะทำได้ยากกว่าระบบอื่นหน่อย
โหดูภาพนี้สิครับ จากหลักการง่ายๆ แค่การบีบอัดอากาศที่เราคุยกันตอนแรก มันถูกพัฒนาต่อยอดมาเป็นวิศวกรรมที่ซับซ้อนและน่าทึ่งขนาดนี้ได้ นี่คือไส้ในของเทอร์โบคอมเพรสเซอร์สมัยใหม่นะครับ เห็นไหมว่ามีใบพัดซ้อนกันเป็นตับเลย เพื่อสร้างแรงดันมหาศาล พลังที่มองไม่เห็นเนี่ยแหละ ถูกควบคุมและเอาไปใช้งานอย่างชาญฉลาดในอุตสาหกรรมต่างๆ ทั่วโลกเลย
จากคำว่าลมหายใจในภาษากรีกโบราณ เดินทางมาสู่การขับเคลื่อนโรงงานอัตโนมัติในยุคของเรา พลังของนิวเมติกส์ก็ได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่ามันเจ๋งแค่ไหนคำถามสุดท้ายที่น่าคิดก็คือ แล้วในอนาคตล่ะ พลังงานที่สะอาดและมีอยู่ทุกที่อย่างอากาศเนี่ย เราจะเอามันไปสร้างสรรค์นวัตกรรมอะไรที่มันน่าทึ่งได้อีก